ครับ ขอดูก่อน ขอมอบให้กับ เอ่อ คนที่คนโสดไปแล้วเนาะ เอ่อขอมอบให้กับคนที่กำลังอกหักในวันนี้แล้วกัน คนที่เพิ่งโสดเออคนที่เพิ่งโสดนะฮะ อ๋อ ก็ เพลงนี้ผมเขียนไว้แบบนานแล้วแต่ว่า ผมรู้สึกว่าทุกคนแบบเคยฟังแน่นอนแล้วก็ น่าจะชอบ เออเป็นปกแบบว่าเป็นปกมิกกี้เมาส์อ่ะแบบหน้าปกเป็นมิกกี้เมาส์ มันพูดถึง ความสงสัย เมื่อความรักของคนคนหนึ่งมันได้หายไปแบบชั่วพริบตา เออ ใช่ครับมันคือ คำถามที่เกิดขึ้นว่า ความรักของเราเนี่ยมันหายไปตอนไหนนะครับผม Let's go.